ท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลาย วันนี้เราก็มาฟังกันอีกสักเรื่องดีไหม วันนี้ตรงกับวันอะไรวะ อ๋อ วันอังคาร เป็นวันที่ 3 กันยายน ปีพุทธศักราช 2556 ต้องขอรบกวนท่านจิตโตสักหน่อยแต่ขอรับ เห็นท่านนอนยังไม่หลับ ขยับตัวไปขยับตัวมา ถ้าจะคุยกันได้ ได้ขอถามไถ่ปัญหาสักเล็กน้อย ท่านคงจะไม่รำคาญใจนะขอรับ อยากถามก็เชิญเถอะขอรับ เรายังพอมีกำลังไหว ถ้าเพลาไหนไม่ไหว ถามมาก็คงตอบกันไม่ได้นะ อันนี้ยังพอมีกำลังบ้าง เชิญถามมาได้เลยขอรับ ก็ผมก็คิดถึง ประโยคหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานวัดท่าซุง เคยพูดให้ลูกๆหลานๆได้ฟัง ท่านว่ามรณะสัญญา มันเป็นยังไงเลยขอรับ ผมไม่เข้าใจคำหมายความหมายอย่างนี้เลยว่า หลวงพ่อท่านหมายความว่าอะไรเลยขอรับ ท่านถามผิดคนทุกทีเลย ปัญหาของท่านมันน่าจะไปถามให้ตรงกับคนที่เขาเคยตอบเคยรู้มาก่อน ถามนี่ข้ามขั้นนะเนี่ยท่านเนี่ย แต่เอาเถอะ ตามสติปัญญาเท่าที่ท่านจิตโตจะมีนะ ก็เดาๆเอากันแล้วกัน เดาไปด้วยกันนะท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ท่านก็คิด เราก็คิด ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันก็ได้นะ คิดให้มันมีประโยชน์ต่อจิตใจของเราก็เป็นอันว่าใช้ได้ ดีกว่าเราไปคิดเรื่องโลภ เรื่องให้มันรู้สึกโกรธ หรือว่ารู้สึกหลงไหล จิตใจมันเล่าร้อนกระสับกระส่าย เอาเป็นว่าเรื่องมรณะสัญญานี่ สัญญาก็แปลว่าความจำถูกไหมล่ะ เราจากนี้ก็แปลเหมือนกันนะ มรณะหรือมรณา ก็หมายถึงความตายใช่ไหม สองคำก็เอามาร่วมกัน คงจะหมายถึงว่า ไอ้ความตายเนี่ยมันคงจะมีสัญญา กันไว้ว่า จะตายเมื่อไหร่ ตายแบบไหน นี่ไอ้เราก็จะต้องดูว่าไอ้ตายแบบไหนตายเมื่อไหร่ ที่ตอบได้ก็คือเจ้าของร่างกายนี่แหละ คนอื่นตอบยาก ท่านทราบไหมล่ะว่าท่านจะตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน ตายยังไง มันสัญญากับท่านเอาไว้ไหมล่ะ แต่ในอดีตมันจำได้ ว่า ถ้าเราเกิดมาเราก็ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย นี่ ทำเป็นเก่งรู้จักอดีตซะด้วย อ้าว ครูบาอาจารย์สอนมาให้รู้จักอดีต ไม่รู้จักอดีตก็ซวยแล้วล่ะ คืออดีตถ้าลองเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ เกิดมาแล้วมันก็ไม่แน่ว่าจะอยู่ถึงไหน ไม่จำเป็นจะต้องแก่มาก แล้วก็จะหมดแรงตายซะที่ไหนกันล่ะ ก็เห็นเอาปัจจุบันชาติเนี่ย คนที่เกิดมายังไม่ทันจะคลอดก็ตาย คลอดมาใหม่ๆก็ตาย กำลังน่ารักเอาดันตายซะฉิบ กำลังมีเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงดีดูดีเอาก็ตาย กำลังเลยมีกำลังวังชาดีแต่มีการงานดีทุกอย่างมีครอบครัวดีเอาก็ดำมาตาย ก็ไม่เห็นว่า คนที่เกิดมาในโลกใบนี้ที่เราเห็นกัน จะมาตายเอาอีตอนหมดแรงคือตอนแก่ชราซะทุกคนซะที่ไหนกันล่ะ ไอ้นี่ท่านก็เห็น เราก็เห็นแบบนี้มาเหมือนกันนี่ แล้วว่าอดีตก็เอาใกล้ๆตัวเราคือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา แม้แต่คนที่เราไม่รู้จัก ก็เห็นเรื่องประวัติความเป็นความตายของเขามาจนเยอะแยะก็เรียกว่าจนชินแล้วมั้ง ท่านก็ชินเราก็ชิน ก็เห็นคนตายวันหนึ่งไปรู้จักเท่าไหร่ ตั้งแต่เพิ่งเกิดมาใหม่ๆหรือยังไม่ทันจะเกิด จนถึงแก่งัก แล้วก็ตาย ก็มีกันทุกอย่างในวันเดียวกันนั่นแหละ และอาการที่ทำให้คนเหล่านี้ต้องตาย มันก็ไม่มีเหตุอะไรมากนักนอกจากว่าร่างกายมันพัง มันอยู่ไม่ได้ มันถูกกระทบ จนฉีกจนขาดแล้วมันก็ปฏิปต่อกันไม่ได้ก็ตาย ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งที่ทำให้สังขารคือธาตุทั้งสี่เนี่ย มันไม่สามารถประชุมกันต่อได้มันก็ตาย กันแน่ อันนี้ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายคงไม่ลังเลสงสัยแล้วล่ะ แต่คำว่ามรณสัญญาคือเราต้องจำไว้ว่า ความตายมันไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย มันจะเล่นเราได้ทุกเวลา มันบอกมันสัญญากันไว้ว่า <laughs> ท่านผู้ฟังมันสัญญากับท่านหรือไว้หรือเปล่าล่ะ ว่ามันจะเอาให้ท่านนะตายตอนไหนมันบอกไหมล่ะ มันบอกตลอดเวลานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันจะให้ผลตอนไหนตอนนี้มันอยากกูยังไม่เอา เอาไว้ให้มึงหนักกว่านี้หน่อย ตอนนี้กูยังไม่เอา กะว่ามึงเผลอหน่อย ไอ้นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้คนที่คิด ที่เราพูดแบบนี้เขามีตัวมีตนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ เขาจะให้เราเผลอหรือเปล่านะให้เราเพลิดเพลินเจริญใจ หมกมุ่นอยู่โลกีวิสัยไปจนเขาเอาให้เราตายจะได้ไปตกนรกต่อ หรือเขาจะรอให้เรานั้นเจ็บป่วยไข้เวทนาทรมานมากๆก็ถึงจะเอาให้เราตาย หรือจะเอาความตายให้มันเกิดขึ้นแบบไหนตามใจเขาที่เขาจะชอบใจ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคิดอย่างนี้มันมีตัวตนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่มีหรือไม่มีมันก็ไม่สำคัญนะท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เพราะในความจริงแล้วเราก็บอกกับตัวเองไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ แต่มันเกิดได้ทุกเวลากันแล้วกัน คือเราจะพร้อมหรือไม่พร้อมเขาก็ไม่สนใจเรื่องความพร้อมของเราหรอก อ๋อตอนนี้จิตใจเราดีเราพร้อมแล้วเราอยากตายเดี๋ยวนี้ มันก็ไม่ได้ โอ้ยตอนนี้กูยังไม่พร้อมว่ะมึงอย่าเพิ่งให้กูตายสิวะ แล้วก็ทำไม่ได้อีกนั่นแหละ ไอ้นี้เราสั่งไม่ได้เราบังคับตัวเราไม่ได้เราไม่สามารถฝืนในสิ่งที่เราต้องการให้เป็นดังใจที่เราต้องการเราก็ทำไม่ได้ ก็เรียกว่าไม่สมความปรารถนาเลยก็ได้ นี่มันอาจจะต้องเป็นไปตามความปรารถนาของผู้อื่นเขา ผู้อื่นจะเป็นใครเราก็ไม่รู้หรอกนะ แต่นี่แน่ๆเกิดมามีกรรมเป็นของของตนน่ะ มันตายไปตามกรรม อันนี้จริงหรือไม่จริงท่านก็ไปคิดเอาเองเถอะนะพระพุทธเจ้าสอนเรามาแบบนี้ เราเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยล่ะ ว่า คนเราเกิดมาก็มีกรรมเป็นของของตน ไม่มีบุคคลอื่นใดเข้ามายุ่งกับตัวเราให้เป็นไปตามไหนตามโน้นตามนั้นหรอกนะ มันเป็นเรื่องของเราที่ทำมาเอง ไอ้นี้ไอ้กรรมของเรามันก็จะกำหนด เป็นสัญญากันไว้ว่าแกนี่มันปาณาติบาต หมายความว่าแกมันฆ่าสัตว์ด้วยจิตใจโหดร้ายเหี้ยมโหดมาก่อน แกเนี่ยประทุษร้ายคนนั้นคนนี้หรือสัตว์ตัวนั้นตัวนี้ด้วยจิตใจเหี้ยม แกควรจะตายแบบนั้นแบบนี้ไอ้นี่มันเลวทรามเหลือเกินทำความชั่วไว้มากควรจะตายแบบนั้น หรือว่าแกนี่มันมาอยู่ในเพศของสัมมณะหลบเลี่ยงได้นี่ยืดเวลาใจมันตายแบบคนอื่นเขา มันก็ไม่ได้เอามันทรมานสังขารร่างกายมันเจ็บท้องปวดท้องปวดลำไส้ ไอ้นี่มันก็แล้วแต่วิธีคิดของกรรมเขานะ เราไม่ใช่ตัวกรรมนี่ เราเป็นผู้รับกรรม เราก็เลยไม่รู้ตัวว่าอะไรจะเกิดกับเราได้ไปในทางไหน แต่ทุกเวลานาทีเราก็ขึ้นอยู่กับกรรมตลอด ถึงใจของท่านจะบอกไม่จริง มันอยู่ที่ฉัน ฉันเป็นคนตั้งใจจะทำ มันก็เป็นเรื่องของฉัน อันนี้ก็ไม่เถียง แต่ไม่ลองพิจารณาเรื่องราวที่ผ่านมาดูหรือว่าไอ้ที่ตั้งใจแบบนี้มันเคยเป็นสำเร็จบ้างไหมล่ะ เคยฝืนมันสำเร็จไหมล่ะ ถ้าฝืนสำเร็จบังคับได้เป็นดังใจที่ท่านคิด ท่านคงสบายมาก อยู่เหนือคนในโลกมนุษย์ทุกคนแล้วล่ะ เรียกหาความทุกข์ไม่ได้กันเลยล่ะ สุขสบายใจกันแน่ แต่นี่ไม่เห็นมีใครมันยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นสุขตลอดเวลาซะที่ไหนแล้ว บางคนก็ยิ้มข้างนอกขอใจ ข้างในใจก็ระทม ทุกข์ระทมว่าแบบนี้ นั้นในความเป็นจริงเราก็เห็นอยู่ว่าไม่มีใครหรอก ที่จะคิดว่ามันไม่จำเป็นมันไม่เกี่ยวกับกรรมมันขึ้นอยู่กับเรา เราจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันอยู่ที่เราที่เราเป็นคนกำหนด ก็ปัจจุบันแล้วมันกำหนดก็จริง แต่อย่าลืมว่า ของเก่าเราก็กำหนดมาแล้วเหมือนกัน มันกำหนดความชั่วเอาไว้ต้องเยอะไปเช่นว่าจิตใจแล้วมันโหดร้าย อย่างนี้เป็นต้น ขาดเมตตาขาดกรุณาเห็นค่าชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่กินก็มีประทุษร้ายเขาก็มี รังเกียจเขาก็มีเข่นฆ่ากันก็มีทั้งคนก็ยังเอาเลย ไอ้นี่ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้เห็นกันกาดเกลื่อนไป ท่านผู้ฟัง ที่รักซะด้วยท่านลองช่วยคิดอีกนิดซิว่า ความจริงมันอยู่ตรงไหนกันล่ะ เราเองเป็นคนกำหนดมันก็แค่ปัจจุบัน แต่ที่ทำไว้ก่อนหน้านั้นเราก็กำหนดเหมือนกัน และไอ้ที่มันมาตามทันเอาในปัจจุบันนี้ล่ะเราจะทำยังไงล่ะ ไอ้ปัจจุบันละกำหนดได้ดอก กำหนดไม่ทำความชั่วก็ได้ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใสเราก็พอกำหนดไหว แต่ไอ้สิ่งที่มันทำไปแล้วเราจะกำหนดระงับสั่งมันนะมึงอย่ามานะ ดีกูดีแล้ว ศีลกูบริสุทธิ์ดีแล้วจิตใจกูเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ดีแล้วกูสะอาดนะ กูบริสุทธิ์ดีแล้วโลภโกรธหลงกูก็ไม่มี มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ กูไม่มีเวรมีกรรมกับมันแล้วนะนี่กูดีแล้วนะ และถ้าเราทำได้อย่างนี้ กรรมเก่าจะไม่ตามทันเราเลยหรือมันจะไม่สนองเราเลย ท่านว่าจริงไหมล่ะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยแม้แต่องค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาครั้งทรงพระชนชีพอยู่ พระองค์ก็ยังทรงหนีกฎของกรรมไม่พ้น เราก็ดูคนใกล้ตัวเราพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา หลวงพ่อก็หนีกรรมไม่ได้ ตัวผู้พูดเองคือท่านจิตโตก็หนีไม่ออกเหมือนกันวะ นี่ พูดวะวะเวยเวยกันซะแล้วสินักเลงนะเนี่ยท่านจิตโตนี่ แต่ท่านผู้ฟังอย่าไปคิดมากเลยนะ ท่านจิตโตก็เลวๆของท่านไปอย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยน่าไพเราะเพราะพริ้งอะไรกับใครก็หรอก ทนฟังได้ก็ฟังไปก่อนกันแล้วกันนะท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ทีนี้รวมความแล้วท่านก็คิดอย่างเดียวกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ไอ้จริงไอ้ที่เขาพูดว่าเราเป็นคนกำหนดมันถูกต้องแหละเราไม่เถียงสักคำ ไอ้ที่พูดยังไม่ได้เถียงเลยนะ แต่มันกำหนดได้เฉพาะปัจจุบันนะสิ ไอ้ปัจจุบันกำหนดดียังไงก็ทำได้ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ แต่ไอ้ของที่มันเคยทำมาแล้วล่ะ เราจะไปฝืนมันยังไงจะไปห้ามมันยังไงล่ะมันทำผิดไปแล้วมันชั่วไปแล้ว มันทำเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาไปเสียแล้ว เราจะมาแก้ไขมันยังไงล่ะ ไอ้แก้ไม่ได้ด้วยแล้วมันก็ตามลุกลานเรา อยู่ตลอดเวลาเอาเสียด้วยสิเผลอเป็นไม่ได้ก็เรียกว่าประมาทเป็นไม่ได้เลย ประมาทมันเอาเลย อย่างท่านน่ะประมาทปั๊บคิดชั่วปุ๊บเลยเห็นไหมล่ะ เราลองจิตไปยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสระหว่างเพศเอาซะหน่อยสิ ชั่วเกิดขึ้นทันทีแหละ ไม่จริงให้เถียงเอาเหน่ะ คราวนี้ว่าใจเรามันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันชอบใจมันก็ชั่วได้มันไม่ชอบใจมันก็ชั่วได้ ไอ้ความชั่วมันเกิดขึ้นในทุกขณะและท่านจะทำจิตของท่านไม่ชั่วเลยตลอดเวลา ท่านมั่นใจว่าท่านไม่ชั่วแล้วใช่ไหมล่ะ ศีลของท่านเนี่ยบริสุทธิ์ดีท่านไม่ชั่วแล้วใช่ไหม ท่านเคารพพระจริง ท่านไม่ชั่วแล้วใช่ไหมล่ะ ท่านไม่มีจังหวะชั่วเลยใช่ไหม ท่านเนี่ยไปนิพพานสว่างไสวไปนิพพานได้คุยกับเทวดานางฟ้าได้ รู้โน่นรู้อดีตรู้อนาคตรู้ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งบางคนเหาะเหินเดินอากาศได้ปัญญาสมาบัติได้ ท่านคิดว่าจิตของท่านจะไม่ชั่วเลยหรือยังไง นี่พูดอย่างนักเลงนะเนี่ยท้าเขาสิ แต่มันอย่ามาต้องมาชกมาต่อยเราหรอกนะเราไม่สู้หรอกนะ นี่ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายก็ลองคิดว่า ต่อให้เราจะดีมากแค่ไหนตามที่กล่าวมาก็ไม่ใช่ว่ากรรมมันจะทำให้เราชั่วไม่ได้ มันยังให้เราตาเห็นรูปมันก็ยังชั่วเพราะการเห็นรูป จมูกได้กลิ่นแล้วก็ยังชั่วเพราะการได้กลิ่น ลิ้นรับรสก็เราก็ยังคิดชั่วได้ทุกอย่างมันพาให้เราชั่วได้ทั้งหมดแหละ ตราบใดที่ร่างกายนี้มันยังแปรปรวนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ธาตุขันธ์ไม่สามารถทรงตัวอยู่นิ่งๆไม่เสื่อมไม่สลาย ความชั่วมันก็เกิดขึ้นในจิตของเราได้ทุกเวลาทุกขณะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนเขามีสติสมบูรณ์ดีเขาก็ไม่คิดตาม เขาก็ไม่ปรุงแต่งตามเขาก็ไม่สนใจว่าไอ้สิ่งที่คิดไม่ดีแบบนี้ มันจะมาลุกลานจิตใจของเขาให้เศร้าหมองเขาเพียงแต่ว่าสักแต่ว่าเห็นอยู่รู้อยู่ เขาก็ปล่อยให้มันเกิดดับเกิดดับมันจึงไม่มีอะไรขยับ ขยื่นให้มาวุ่นวายในใจต่อได้เพราะว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าดูหรือสักแต่ว่าเห็น ก็ไม่เอามาเป็นเรื่องเป็นตัวเป็นตนที่จะนั่งคิดตามมันทำไม สิ่งที่คิดอยู่ในใจเราก็คือเราไม่ชั่วแล้วคือเราทำความดีของเรา ตั้งใจเคารพจริงในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างไม่เสื่อมไม่สงสัย อย่างนี้เป็นต้น พูดไปพูดมาเราว่าท่านผู้ฟังคงจะเริ่มสับสนแล้วนี่ท่านจิตโตในชักจะมัวๆตอบชักมัวๆซะแล้วมั้ง หรือไงท่านผู้ฟัง เอาก็บอกแล้วว่าต่างคนต่างคิดนี่ เราก็คิดของเราท่านก็ฟังเอาท่านก็คิดของท่าน ท่านคิดของท่านได้แค่ไหนมันก็เป็นเรื่องที่ท่านคิดได้ของท่านเท่านั้น เราก็คิดของเราได้ของเรา มันไม่ถ่ายทอดกันให้ไม่ได้หรอกนะ นั่นต่างคนต่างคิดนะท่านผู้ฟังนะ เราก็เพียงแต่ พูด ก็เรียกว่าพูดเสียกให้ท่านได้ฟังไปอย่างนั้นแหละ เผื่อว่าท่านจะไม่รำคาญก็ฟังคิดเล่นเล่นเผื่อท่านรำคาญก็ปิดซะไม่ต้องฟังต่อก็จบกันไป ง่ายๆไม่เห็นต้องตัดสินใจยากนี่ถูกไหมล่ะท่าน เป็นอันว่า เรื่องมรณะสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าคิด เพราะมันไม่มี สิ่งที่แน่นอนกับชีวิตเราบ่งบอกเป็นนิมิตเครื่องหมาย มันจำไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรว่ากรรมเนี่ยเป็นตัวกำหนดให้เราต้องเป็นไปมันสัญญากันไว้แบบนั้น ว่าท่านนะทำความชั่วอะไรมามันตามจ้องจองล้างจองผลาญท่านนะ ไม่ใช่ท่านคนเดียวหรอกท่านจิตโตก็โดนด้วยเหมือนกัน นั้นไอ้กรรมเนี่ยมันสัญญากันไว้เลยว่าแกนี่จะต้องโดนประทุษร้ายถ้าแกเกิดมาชาตินี้แกต้องโดนแบบนี้ แกต้องเจอเรื่องนั้นเรื่องนู้นแกทำความชั่วไว้อย่างนั้นเยอะแยะ แกหนีเราไม่พ้นแน่ เขาสัญญากันว่าอย่างนั้นแหละ นั้นไอ้ตัวความเป็นความตายของเรามันจึงไม่อาจจะอยู่เหนือกฎของกรรมไปได้ ถึงเราจะกำหนดใจเราตอนนี้ว่าเราสงบแล้วนะ เราไม่ตามคิดตามรู้มันแล้วนะเราทรงฌานสมาบัติแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ทำให้ท่านถอนสมาบัติได้ กรรมนี่ไหมล่ะมันแน่จะตายไป นั้นไม่มีใครหนีมันออกนอกเขตที่มันกำหนดได้หรอก เราจึงต้องอยู่ในความจริงเช่นนี้แล้วก็ยอมรับนับถือ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปฝืน กรรมก็ต้องว่าไปตามกรรมมันจะมายังไงเราก็ต้องยอมรับมันอย่างนั้น แต่ใจเราตอนปัจจุบันอารมณ์นี่แหละที่เรากำหนดของเราขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าสติสมบูรณ์นี่แหละ ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะแสดงว่าปัจจุบันเรามันคิดอะไรไม่ค่อยดีออกง่าย ไอ้คิดดีๆมันคิดไม่ออก นี่ความสมบูรณ์มันบอกว่าถ้าจิตสติสมบูรณ์เมื่อไหร่มันคิดแต่ดีๆออก เพราะมันไม่มีอะไรมาปิดบัง แต่สติมันไม่สมบูรณ์แสดงมันมีอะไรมาเคลือบแคลง และให้จิตมันเกิดความระแวงสงสัยคิดอะไรมันไม่ชัดไม่เจน เขาเรียกว่าคิดความจริงคิดเห็นตรงตามจริงคิดไม่ออกแน่ นั้นถ้าเราเป็นคนมีสติสมบูรณ์ดีซะแล้ว คำเราก็รู้เท่ารู้ทันในปัจจุบันอารมณ์มันเป็นธรรมดาว่ะ เรามันเกิดมามันต้องชดใช้สิ่งนี้มันจ้องจองล้างจองผลาญเราแน่ จะเอาอะไรให้มันเป็นอย่างอื่นไปได้ล่ะพระอรหันต์ยังไม่อาจหนีได้เลย อย่างสมัยพุทธกาลน่ะหลวงพ่อพระโมคคัลลา เวลากรรมที่ท่านได้เคยทำไว้ชาติปางก่อนท่านยังทำให้ท่านต้องมามรณะ เสียชีวิตเนี่ย ในการถูกโจรเขาทุบตีท่านจนตายเลยอ่ะ แม้นเรื่องของพระพุทธเจ้าเมื่อที่พระองค์ทรงใกล้จะปรินิพพาน ยามที่พระองค์เดินทางมาที่ระหว่างนางลังทั้งคู่จะจำไม่ผิดนะ ช่วงนั้นพระองค์กระหายน้ำมาก ก็บอกให้พระอานนท์ช่วยไปเอาน้ำให้พระองค์เสวยฉันหน่อย พระอานนท์ก็ไป พอดีจะไปตักน้ำในบ่อปลัก มันบ่อไม่ใหญ่แล้วบ่อมันเล็กๆไอ้จังหวะนั้นไอ้เกวียนเขาควายมันก็ไถลากกันลงบ่อปลักพอดีขุ่นนะสิ น้ำขุ่นท่านก็เลยไม่กล้าตักเอามาถวายพระพุทธเจ้าสิ จะกลับมาก็มาทูล กับพระองค์ว่าน้ำมันขุ่นพระพุทธเจ้าค่ะ อย่างนี้ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเธอกลับไปเถอะ ตถาคตกระหายน้ำเหลือเกินไปตักมาให้ตถาคตฉันจะนายนะ พระอานนท์ก็กลับไปใหม่พอกลับไปน้ำกลับใส ใสแจ๋วเลย พระอานนท์ก็ได้ตักน้ำใสๆมาถวายพระพุทธเจ้าให้ทรงเสวย คือได้ฉันนั่นเอง แล้วพระอานนท์ก็ ถามเรื่องอัศจรรย์ว่าเอ๊ะกี้นี้ยังขุ่นๆอยู่เลยทำไมแป๊บเดียวใสซะแล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องบุพกรรมในสมัยพระองค์ที่เกิดเห็นไหมล่ะ พระเจ้ายังทรงตรัสมาเมื่ออดีตการผ่านมานับชาติไม่ถ้วนนะ ทรงไม่ได้บอกว่าร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติแต่ทรงตรัสว่านับชาติกันไม่ถ้วน คือมันนานมาก ยังตามมาทันเอาครั้งที่พระองค์จะใกล้จะปรินิพพานได้เลย ว่าครั้งกรานนั้นพระองค์ยังเป็นเด็ก ก็เลี้ยงควาย อันนี้ไอ้จูงควายมาหลังจากมันไถนาเสร็จแล้วมันก็คงจะเหนื่อยมันก็คงอยากกินน้ำมันเห็นบ่อน้ำมันก็อยากจะกินไอ้น้ำบ่อที่มันเห็นแล้วบ่อแรกน้ำมันขุ่น พระองค์เห็นควายมันจะกินน้ำขุ่นก็เลยดึง คือสงสารไม่อยากกินน้ำขุ่นก็ดึงตัวควายมันให้มากินน้ำบ่อใส นี่กรรมเพียงเท่านี้เท่านั้นนะท่านผู้ฟัง เราต้องคิดนี่พระพุทธเจ้าตรัสเองนะ เราก็ต้องคิดว่า มันต้องนับชาติกันไม่ถ้วนมันยังตามเล่นได้เลยเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ากรรมเนี่ยมันไม่สนใจกาลเวลาสมัยหรอก มันขอให้มันมีจังหวะไหนในปัจจุบันที่เราสามารถเพียงพล้ำได้ จังหวะนั้นมันก็เอาแหละ กี่จะกี่สมัยกี่ชาติกี่อสงไขย เราทำอะไรไว้มันก็ให้ผลสนองตอบให้เราเป็นทุกข์เหมือนกันนั้น เหมือนครั้งที่เราทำลงไปนั่นแหละ นี่พระองค์ทรงกระทำได้เจตนาได้เมตตานะท่านผู้ฟังที่รัก ไม่ได้เป็นเพราะขาดเมตตาเลยนะมันยังเอาเลยอ่ะ และเราทุกคนโดนเรื่องราวมากมายแบบนี้มันก็ต้องคิดว่า ไอ้สัญญากันเนี่ยมันหมายความว่ากรรมมันจำได้ มันจะทำให้เราเป็นเราตายได้แบบไหนมันก็จ้องทำเราได้ตลอดเวลา เพราะไอ้เรามันเสือกเกิดมาอยู่ในสัญญาของมันซะแล้ว นี่ถ้าเราไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้มันก็ไม่มาเกิดให้เราต้องเดือดร้อนกันหรอกนะท่านผู้ฟัง เอาเป็นอันว่า เท่านี้ท่านคงจะคิดได้บ้างไม่มากก็น้อย จะคิดไปยังไงก็แล้วแต่ท่านนะ แต่เราก็ได้แต่แจกแจงให้ฟังว่า เรื่องมรณะสัญญามันชวนให้เราน่าคิดไปในทางหลายๆหลายๆมุม ใครจะคิดมุมไหนก็มองเอาเหอะให้มาขอให้มันเจริญจิตเจริญใจเรามันเกิดสติสัมปชัญญะ เกิดความสะดุ้งหวาดกลัวเกิดความไม่อยากที่จะเวียนว่ายตายเกิด จนมีคิดจะทำแต่ความดีไม่สนใจทำความชั่วตลอดชีวิตพยายามรักษาจิตของเราให้มีสติสมบูรณ์ เมื่อไรสติมันสมบูรณ์มันก็จะมีกำลังผ่องใส คือมันไม่ฟุ้งง่ายมันไม่วุ่นวายจิตใจง่ายมันระงับความชั่วง่าย คือมันตั้งท่ารับได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยว่างั้นเถอะนะ แต่ถ้าสติเรามันไม่สมบูรณ์มันเผลอ มันมักชอบเผลอชอบพลั้งชอบฟุ้งซ่านชอบคิดอะไรไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเป็นราวไอ้นี่ก็ได้สติแล้วมันไม่สมบูรณ์ดี นั่นท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายจงพากันฝึกสติเขานะ ปัจจุบันนี่แหละ อย่าไปลังรอเลย ทำปัจจุบันนี่มันมีสติเข้าไว้สติจะไปอยู่กับการนึกถึงสิ่งที่เป็นคุณน่ะต่อใจเราอะ อะไรก็เอาเถอะ ขอให้มันเป็นคุณต่อใจเราอย่าให้เป็นโทษต่อใจเรากันแล้วกันนึกมันขึ้นมา นึกอย่าให้มันล่องลอยนึกมันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนึกได้คิดได้นึกได้แล้วก็คิดได้ คิดไปคิดมานึกไปนึกมาเราก็สลับกันอยู่อย่างนี้แหละ ทำจนใจแล้วมันมีความเพลิดเพลินเจริญอยู่ในสติที่สมบูรณ์ดี ทีนี้กรรมจะเกิดอะไรมาเราก็มีสติรับไหว หมายความว่ามันยอมรับนับถือได้มันก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัว มันก็ไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวต่อวิบากอะไร ยอมรับโดยดุษฎีเอาเกิดก็เกิดวะเป็นก็เป็นเถอะวะ ตายก็ตายเอ้า นี่ ใจมันก็จะสงบระงับความฟุ้งซ่านลังเลสงสัย เรียกว่านิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งไม่สามารถมากวนจิตกวนใจของท่านในเกิดอารมณ์ฟุ้งซ่านหรือสติพลั้งเผลอพลาดไปได้หรอก ลองฝึกกันนะท่านผู้ฟังที่รัก เพราะว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งไอ้ปัจจุบันที่ว่าเรากำหนดนี่แหละก็กำหนดแบบนี้เขาให้สิ อย่าไปกำหนดไอ้เรื่อยเปื่อย ถ้ากำหนดไม่เป็นแล้วก็ ช่องว่างให้อกุศลกรรมมันจะมาเล่นงานก็มีช่องว่างให้มันเข้าหาเราง่ายเยอะ แต่ถ้าเราปัจจุบันเราปิดช่องให้มันเหลือเล็กลงเล็กลง เราก็มีโอกาสที่จะกรรมมาถึงเราไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้ามันมีเมื่อไรเราก็ยังมีใจยอมรับ รับรู้หรือว่าคิดเห็นมันได้ทันท่วงที ยังสามารถแก้ไขได้ นี่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็เตรียมแก้ไขมันก่อนคือเรียกว่าตั้งท่าได้ ถึงจะไม่สามารถแก้ได้ทั้งหมด ก็ยังลดหย่อนผ่อนกำลังความทุกข์ของเราลงไปได้บ้าง อันนี้ก็เรื่องของท่านไปคิดต่อเอาเองกันนะ เราก็ได้จะแจกแจงให้ฟังเล็กๆน้อยๆเอาไว้วันไหนพอมีกำลังมากกว่านี้อีตอนนี้คือมันนอนแงแก่อยู่เนี่ย ไอ้นี่คุยกับท่านผู้ฟังนี่ครับคุยแบบเท่ๆคือนอนคุยนะไม่ได้นั่งคุยหรอก นั่งไม่ไหวเลยต้องล้มตัวนอน ไอ้นอนก็ไม่หลับก็เลยต้องขยับจับ เครื่องบันทึกเสียงมาคุย แก้ให้ ก็เรียกแก้รำคาญ ไม่รู้ว่าแก้รำคาญตัวเองแต่จะทำให้ท่านผู้ฟังรำคาญหรือเปล่า ก็เป็นอันว่าขอให้ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายจงเป็นผู้มากไปด้วยสติ และกำลังปัญญา มีความเฉลียวฉลาดรู้จักคิดรู้จักพิจารณา ทำความเจริญให้แก่จิตใจให้เกิดดวงปัญญาจนถึงขั้นบรรลุความจริงอย่างไม่ลังเลสงสัยตั้งแต่โสดาปัตติผล จนถึงเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันอย่างง่ายๆทุกคนนะ